เมื่อไหร่นะคะ คุณจะมีแฟนแล้วเขาเป็นใครนะคะ มีแฟนนะ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่หญิงจะมีแฟนนะคะ เขาเป็นใครนะคะ เดี๋ยวดูซิสิบใบ งานรุ่ง พุ่งมากก็ต้องสร้อยโอมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สั่งนะคะที่ตะกร้า <laughs> ก็ให้โชคความสำเร็จนะคะ การทำงานการทำธุรกิจนะคะ ยังมีสร้อยจำหน่ายนะคะ เป็นสีโรสโกนะคะ ข้อดีของมันก็คือ ผ่านการปลุกเสกแล้ว แล้วก็ใสสวยแบบนี้นะคะ เป็นเครื่องประดับไปเลยเป็น accessory นะคะเคหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ ทำไมหญิงไม่มีแฟนสักทีนะคะหญิงเป็นคนเรื่องมากค่ะหญิงบอกเลย เรื่องมากแล้วก็เลือกมากนะคะ เป็นคนที่ใส่ดี แต่เรื่องความรักเนี่ยก็คือแบบ The Wheel of Fortune ดวงคุณกำลังเฮงค่ะ คุณกำลังจะโชคดีนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่โชคดีอยู่ตลอดบ่อยๆก็ได้นะ พอแบบมันจะเจอวิกฤตในชีวิตคุณก็จะผ่านไปได้เนี่ย เป็นไพ่ที่ค่อนข้างเฮงนะคะ ใบแรกนะคะ หรือกำลังจะเกิดการจุดเปลี่ยน เขาเรียกอะไรอะกำลังจะเป็นช่วง จุดเปลี่ยนของดวงชะตานะคะ ซึ่ง The Wheel of Fortune ส่วนใหญ่ขึ้นก็จะจะเป็น เรื่องที่ดีๆนะคะ ตึกพังก็เป็นไพ่เปลี่ยนเหมือนกัน พอดีขึ้นทับกับ The Wheel of Fortune แสดงว่าดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนนะคะ King of Swords นะคะเออเนี่ยมีคนเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีละนะคะ เป็นลักษณะของคนที่อายุอาจจะ ใกล้ๆกันหรือมากกว่าไม่เกินแบบห้าถึงเจ็ดปีประมาณนี้นะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับราชการหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะ เป็นคนอีโก้สูงนิดนึงนะ เป็นคนดื้อๆหน่อยนะคะ เป็นคนหัวดื้อหน่อยนะ คิงถือเหรียญ <laughs> ดื้อแค่ไหนก็โอเคนะคะ นิสัยเขารวยมากนะคะ คิงถือเหรียญนะคะ เป็นไพ่ที่ทำธุรกิจ ดูว่าเขาจะมีฐานะดีนะคะ ร่ำรวยนะคะ คิงถือเหรียญเนี่ย เออ ดื้อๆไปเถอะ เดี๋ยวฉันจะตามใจเองนะคะ คิงถือเหรียญ อาจจะทำงานเกี่ยวกับวงการอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะ เพราะว่าขึ้นคู่กับ The Wheel of Fortune นะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับพวกทำแบบอสังหาริมทรัพย์นะคะ Queen of Cups นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายนะอาจจะเคยแต่งงานมาแล้ว King of Cups เป็นคู่ที่เหมาะสมกับคุณนะ คุณก็ใจดีเขาก็ใจดีนะคะ เป็นคุณคุณจะเจอคนที่เหมาะสมกับคุณแล้วนะคะ Queen of Cups King of Cups เป็นไพ่สามีภรรยาที่เลิศที่สุดเลยนะสำหรับนี้นะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอะ่ะ เป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ เป็นเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ ไพ่เก้าดาบหญิงว่าเขาเคยเลิกลาหย่าร้างมาแล้วอาจจะเป็นพ่อม่ายนะคะ ไพ่เดทนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของโรงงานนะคะ หรือว่า พวก Queen of Pentacles นะคะ ดีจังเลยอะ่ะ King กับ Queen of Pentacles ก็ขึ้น King กับ Queen of Cups ก็ขึ้นนะคะ คืออยู่ด้วยกันทั้งเฮงทั้งรวยแล้วก็ทั้งมีความสุข นี่ไงถึงเรียกว่าจุดเปลี่ยนนะคะ แต่คนคนนี้อาจจะมีตำหนินะคะ อาจจะเคยเลิกลาหย่าร้างมาแล้วนะคะ ไม่ใช่อุปสรรคหรอกนะหญิงว่านะ หรือนะคะอีกในหนึ่งนะคะ มีไพ่เด็กขึ้นนะคะ หญิงคิดว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบเออมีพันธะมีลูกมีคุณลูกติดมาหนึ่งคน แต่ไม่เป็นไรนะเพราะเด็กถือเหรียญนะคะ เป็นไพ่ เกี่ยวกับอภิชาตบุตรนะคะ ถึงเป็นเด็กเนี่ยคงจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขานะคะ แต่เพียงแต่มันขึ้นดาบไปเยอะคุณอาจจะคิดมากในช่วงนึงที่จะคบเขายิงบอลนะคบไปเถอะนะคะ คนนี้ดีนะคะเฮงนะคะ แล้วก็คนนี้นะคะเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับวงการอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือว่าอาจจะทำงานเกี่ยวกับเป็นเจ้าของโรงงานนะเพราะว่าเก้าดาบเป็นไพ่โรงงานนะคะ แล้วก็ขึ้นกับ King of Pentacles นะคะ มีโอกาสสูงที่เขาจะเป็นเจ้าของโรงงานนะคะ แล้วก็ ไพ่ตึกพังเนี่ยเป็นการสร้างบ้านขายอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างเงี้ยเป็นเป็นเจ้าของโครงการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออารมณ์ประมาณนั้นคือรวยนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นไพ่เดท เดทเนี่ยอาจจะทำงานเกี่ยวกับ วงการแพทย์ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันเนี่ยพวกพลังงานอย่างเงี้ยนะคะทำงานอยู่กับแบบเออเขาเรียกอะไรอะ ขุดเจาะน้ำมันอะไรเงี้ยนะคะ เป็นไปได้เหมือนกันนะ คือ รวยนิดนึงนะคะ เขาจะมาเข้ามาช่วงไหนเมื่อไหร่จะมานะคะ คุณจะมีแฟนเขาจะเข้ามาเดือนกุม เอ้ย เดือนต้นปีหกเจ็ดนะคะ ที่หญิงดูจากไพ่นะคะ ต้นปีหกเจ็ดก็คือตั้งแต่มกรานะคะ หรือจะเข้ามาตั้งแต่ต้นต้นปีก็ได้นะคะ มกราปีหกเจ็ดควรจะไปเซเลบรตที่ไหน แล้วก็เออไปเจอเขานะคะ ปิ๊งรักกันนะคะ เดี๋ยวหญิงจะไปดูว่า ไพ่จะเล่าอะไรให้ฟังต่อ พอคุยเรื่องแฟนใหม่เนี่ยนะ มันก็จะสดชื่นนิดนึงนะคะ จากง่วงอยู่นะ <laughs> คุยได้ต่อนะคะ อ่าหกดาบนะคะ รอก่อน รอก่อน รอหน่อย รอหน่อย The Magician นะคะ เป็นคนที่ อ่าเขาคุยสนุกนะ คนนี้เป็นคนมีวาทศิลป์นะคะ แปดถ้วยนะคะ เป็นคนทางไกลหรือเปล่านะคะ Queen of Wands นะคะ หรือคุณอาจจะเจอกันผ่านการงานก็ได้นะคะ โอเค เป็น King of Wands นะคะ คือลักษณะคู่ของคุณหรือแฟนของคุณคนนี้อาจจะเป็นอยู่ด้วยกันแล้วรวย อยู่ด้วยกันแล้วดีนะคะ แล้วก็เข้าใจกันดี แต่ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นคู่ที่แบบเน้นงานมากกว่านะคะ เน้นงาน หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลา หรือคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลา แต่คุณก็ใส่ใจกันดีนะคะ เป็นคนที่แบบ อาจจะไม่ได้เจ้าชู้อะไรนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่บ้างาน ดีทุกอย่างแต่ไม่ค่อยโรแมนติก ถ้าจะอยากโรแมนติก คุณอาจจะต้องเป็นคนเสนอนะคะ โอเค ทีนี้เราไปดูไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไร Forgiving and learning นะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณก็ได้นะไพ่นี้เป็นไพ่ให้อภัยนะคะ หรือในอีกในหนึ่งอาจจะหมายความว่า เรานะคะ อาจจะเคยผิดหวังความรักมานะคะ เราต้องปล่อยให้อภัยไปซะแล้วก็เปิดใจรับใหม่นะคะ Make make the effort นะคะ คือความรักครั้งนี้มันจะมีอุปสรรคบางอย่างนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องของเวลานะคะ มันจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะคะ จะมีเหนื่อยบ้างนะ separation นะ คล้ายๆคนเก่าเลยนะคนนี้ calling in your soulmate นะคะ อ่ะ มีสองพลังงานนะ อาจจะเป็นคนที่คุณขอนะคะ ขอให้เขากลับมาอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมาเด้อ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณขอว่าขอให้เจอคนนี้แล้วใช่ไปเลยซึ่งพระแม่หนูเหนื่อยมากแล้วอย่างนี้นะคะ หนูอยากจะแบบบ้าตายแล้วกับความรักขอให้เจอคนแล้วคุณจะเจอนะคะ เจอแล้วแบบ ติดเงื่อนไขนิดหน่อย ก็คือเขาอาจจะไม่โสดแค่นั้นแหละเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เขาอาจจะมีลูกติด หรือเขาอาจจะแบบเคยเลิกราหย่าร้างมาแล้วอย่างเงี้ยนะคะ หญิงว่านะ ปัญหาเนี้ยคือแบบชิลสำหรับมีลูกดวงบางคนที่โทรมาปรึกษาหญิงว่านี่หนูมีลูกติดพี่แล้วหนูยังจะมีความรักได้อีกไหมหญิงว่าเรื่องนี้จิบจิบนะคะ จิบจิบไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ มันเป็นเขาเรียกอะไรอะ คนทั่วโลกเขายอมรับกันได้หมดแล้วนะคะ จงมีความสุขกับตัวเองอย่าเอาปัญหาเล็กๆแค่นี้นะคะ มาเป็นอุปสรรคหรือมาเป็นแบบข้อบังคับที่ทำให้เราด้อยกว่าคนอื่นนะคะ ไม่เลย คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเก๋จะตายนะคะ แบบไม่ได้ดูแลแต่คนเองเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ แล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนเก่งเป็นคนเสียสละคนนึงเลยอ่ะทำไมทำไมถึงจะ ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าไม่มีความรับผิดชอบสิเขาถึงจะไม่เลือกเนาะโอเคสำหรับใครอยากปรึกษาด้วยส่วนตัวก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์มาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ